สวัสดีครับ พบกับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับวันนี้ผมมีบอนสีตัวใหม่เข้าสวนนะครับ นี่ ซื้อมาใหม่ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ ว่าจะเป็นต้นอะไร นี่ครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นบอนสีที่เราได้สั่งมาจากแม่ค้านะครับ แม่ค้าเขาบอกว่า ชื่อนางรากษส ต้องเอามาเลี้ยงดูนะครับว่า เป็นนางรากษสหรือเปล่านะครับ นางรากษสจริงๆแล้วเขาเป็นบอนสีใบยาวครับใบยาวป้ายนะครับ สวยนะครับ แล้วก็ต้นแม่เขาราคาแพงมากนะครับ ถ้ามันโตแล้ว อันนี้ผมไม่มีตังค์ ผมเลยซื้อเป็นต้นเล็กๆมานะครับ นี่ครับ ซื้อเป็นต้นเล็กมาเลี้ยงเอานะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับนางรากษสของเรานะครับต้นเบบีเล็กๆนะครับเมื่อกี้ผมลอง แงะดูนิดนึงแล้วนะครับเป็นไม้ผ่าชิ้นนะครับ เดี๋ยวเราเอา มาเลี้ยงนะครับเนาะว่า โตมาเขาจะสวยไหมนะครับนางรากษสจริงๆแล้วเขาสวยมากนะครับเป็นบอนป้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าโตแล้วเป็นยังไงนะครับ นี่ครับบอนสีใหม่เข้าสวนของเรานะครับ นี่ครับสวน ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็มาแกะกล่องบอนสีให้ดูนะครับลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ